ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก บุกรุกป่าสงวนตัดไม้เผาป่าเสม็ดลอบปลูกปาล์มน้ำมันหวังขายต่อในทุนท่องเที่ยวก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับมีข่าวที่ออกมานะครับว่ามีการนะครับมีไฟไหม้นะครับที่ป่าเสม็ดซึ่งแน่นอนครับพอไปตรวจสอบพื้นที่เนี่ยน่าจะเป็นการลักลอบปลูกปาล์มน้ำมันนะครับเพื่อจะยึดเป็นพื้นที่เมื่อป่าโดนเผาโดนทำลายแล้วก็ตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะเหมือนกับยึดเป็นพื้นที่หลังจากนั้นนะครับก็จะเอาพื้นที่นี้ไปขายต่อให้กับนายทุนเรื่องของการท่องเที่ยวหรือเปล่าเพราะสถานที่เกิดเนี่ยป่าเสม็ดมันเป็นที่เกาะลันตาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่แต่ละปีเนี่ยมีคนไปท่องเที่ยวเยอะซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อมีการไปท่องเที่ยวก็อยากจะไปสร้างโรงแรมสร้างรีสอร์ทสร้างที่พักสร้างคาเฟ่หรูๆสร้างร้านอาหารหรูๆเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแต่อย่างที่บอกว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็มีเป็นพื้นที่ประชาชนและเป็นพื้นที่ที่จับจองไปแล้ว มีพื้นที่เดียวที่ยังไม่โดนจับจองก็คือพื้นที่ป่าสงวนนะครับพื้นที่ป่าสงวนพื้นที่ป่านะครับธรรมชาติหรือพื้นที่อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นของรัฐเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าเอ๊ะจะเข้าไปบุกรุกเข้าไปตัดไปเผาถางอย่างเดียวก็อาจจะเสี่ยงถูกดำเนินคดีนะครับเพราะยังไงก็ต้องตรวจสอบพบเจอจะทำยังไงล่ะครับก็ต้องทำให้ป่านั้นป่าสงวนนั้นเป็นป่าเสื่อมโทรมไปก่อน นะครับเป็นป่าเสื่อมโทรมไปก่อนเป็นป่าที่โดนทำลายไปก่อนทำยังไงล่ะครับก็ทำการเผาสิครับ เผาป่าไม้ให้ป่าไม้โดนทำลายให้โดนไอ้นี่ไปเมื่อป่าไม้โดนทำลายไปอะไรไปสภาพไม่ได้เป็นป่าแล้วเป็นอะไรแล้วนะครับก็ใช้เงื่อนไขทางกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในการเข้าไปครอบครอง นะครับโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับชาวบ้านหรือคนที่ต้องการเนี่ยนะครับทำเป็นขบวนการเพื่อจะไปครอบครองแล้วได้เอกสารสิทธิ์ในการบอกว่าจะเข้าไปทำมาหากิน จะเข้าไปทำเป็นอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพเกษตรกรทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพที่อยู่อาศัยแต่จริงๆวัตถุประสงค์คือต้องการที่จะครอบครองพื้นที่นั้นเพื่อจะเอาไปขายต่อให้กับเรานายทุนทั้งหลาย มีการขบวนการแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าต่อไปการที่เผาป่าและอะไรป่าเนี้ยต้องไม่ว่าจะป่าจะโดนเผาไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่มีการออกเอกสารสิทธิ์ต้องทำการฟื้นฟูกลับมาให้กับกลายเป็นป่าเป็นดีที่สุดหรือเปล่า เพราะวันนี้นะส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการมีป่าโดนเผาโดนทำลายไปแล้วเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะต้องไปจัดสรรมันคือเข้าล็อก เข้าแผนการเข้าวิธีการของคนเหล่านี้หรือเปล่า การเผาป่ามันทำเป็นขบวนการหรือเปล่าแทนที่จะช่วยกันรักษาและปกป้องเนี่ย ทำไมไม่ช่วย ทำไมไม่ช่วยจริงหรือเปล่าครับหรือมันเป็นขบวนการเพื่อทำลายป่าทำลายทรัพย์สมบัติของชาติเพื่อจะใช้ขบวนการทางกฎหมายครอบครองพื้นที่เหล่านี้ รุกป่านะครับบุกรุกป่าสงวนนะครับตัดไม้เผาป่าเสม็ดรอบปลูกปาล์มน้ำมันนะครับหวังขายต่อในทุนท่องเที่ยวผอ.สำนักบริหารจัดการป่าไม้ 12 กระบี่คาดโทษหากเจ้าหน้าที่รู้เห็นให้มีการบุกรุกป่าเสม็ดย้ายออกจากพื้นที่หลังไฟไหม้ป่ามีการบุกรุกป่าเสม็ดเกาะลันตาเป็นจำนวนมาก 22 มีนาคม 2567 จากกรณีเกิดเหตุไฟไหม้ป่าเสม็ดขาวในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านหลังสอดนะครับตำบลเกาะลันตาน้อยอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาและเมื่อวานนี้ได้ไฟได้ลุกไหม้พื้นที่ตลอดแนวสองข้างทางถนนสายบ้านหลังสอดสาราดานก่อนขึ้นสะพานสิริลันตาเป็นระยะทางกว่า 3 กิโลเมตรโดยพื้นที่ป่าเสม็ดอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบ้านหลังสอด จากการตรวจสอบพื้นที่พบว่ามีการสับเปลือกโคนนะครับมีการสับเปลือกโคน ต้นเสม็ดขาวและต้นไม้ต่างๆให้ยืนต้นตายเป็นจำนวนมากมีการนะครับปลูกต้นปาล์มน้ำปลูกต้นกล้าปาล์มน้ำมันอายุประมาณ 1-2 ปีมีการปักเสานะครับกั้นรั้วลวดหนามแบ่งเขตพื้นที่เป็นแปลงๆตั้งแต่1ไร่ไปจนถึงหลายไร่กระจายอยู่เต็มพื้นที่ทั้ง800ไร่ที่ถูกไฟไหม้เชื่อว่าเป็นการบุกรุกที่ป่าสงวนแห่งชาติซึ่งเป็นอุปสรรคในการเข้าไปดับไฟของเจ้าหน้าที่ทำให้ไฟไหม้พื้นที่ป่าเกือบทั้งหมด ด้านนายสมชายนุชนานนเทพนะครับผู้อำนวยการสำนักงานจัดการป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่เปิดเผยว่าหลังจากการตรวจทราบเรื่องได้สั่งการให้หน่วยป้องกันรักษาป่าเกาะกลางอำเภอเกาะลันตาลงพื้นที่ตรวจสอบเร่งด่วนหากพบผู้ที่กระทำความผิดให้ตรวจยึดพื้นที่ทำลายนะผลอาสินต้นปาล์มน้ำมันหรือรั้วลวดหนามออกทั้งหมดอย่างไรก็ตามหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่รู้เห็นละเลยปล่อยให้มีการบุกรุกพื้นที่ก็จะพิจารณาสั่งย้ายออกจากพื้นที่โดยทันทีทั้งนี้การตรวจสอบพบว่าได้มีการบุกรุกพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องนำต้นปาล์มน้ำมันมาปลูกเพื่อยึดพื้นที่ไว้ เมื่อป่าถูกทำลายหมด ก็จะขยายพื้นที่ต่อไปให้กับกลุ่มนายทุนรองรับการท่องเที่ยวเพราะพื้นที่ดังกล่าวติดทะเลนะครับที่สวยงามที่ดินมีมูลค่าไร่ละหลายสิบล้านบาท มีรายงานว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นปกตินะครับ มีรายงานว่าเหตุการณ์ขณะนี้ปกตินะครับขณะที่สปส.3 ได้ทำการตรวจสอบวงรอบนะครับทุกครึ่งชั่วโมงในบริเวณ 9 จุดเสี่ยง 8 จุดในการเกิดไฟลุกไหม้นะครับได้ตลอดเวลา นี่คือข้อมูลที่เกิดขึ้นนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะมีการนะครับไปตัดต้นไม้ให้มันยืนต้นตาย เพื่ออะไรครับเพราะถ้าต้นไม้ยืนต้นตายแล้วเกิดไฟลุกมันจะลามไปทั้งหมด มันจะลามไปทันทีเพราะฉะนั้นป่าไม้ก็จะโดนทำลายราบเป็นหน้ากองเลยนะครับและนะครับพื้นที่เนี้ยมันไม่ได้มีการตรวจสอบหรือเปล่านะครับมีการบุกรุกเข้าไปเนี่ยเห็นบอกว่ามีการแปลงน้ำมันกั้นเป็นล็อกๆเป็นแปลงๆนะครับ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดยังไงมีเจ้าหน้าที่เข้าไปร่วมด้วยหรือเปล่าเป็นอะไรที่น่าสงสัยเป็นอย่างมากเป็นอะไรที่ผิดสังเกตอย่างมากอย่างที่บอกว่าใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย เจ้าหน้าที่ต้องลงตรวจสอบให้มากๆเจ้าหน้าที่ต้องลงดูให้มากๆเพราะมันมีขบวนการ ที่ให้นะครับประชาชนหรือชาวบ้านเนี่ย ที่ไม่ได้คิดจะทำเกษตรกรจริงไม่ได้คิดจะทำเกษตรกรรมจริงนะแต่ต้องการเข้าไปในพื้นที่เพื่ออะไรครับเพื่อได้เอกสารสิทธิ์ได้สิทธิ์ในการครอบครองพื้นที่ และต่อไปก็เอาไปขายให้นายทุนเอาไปจำนำให้นายทุนไปรับเงินจากนายทุน นะครับเพื่อให้มาครอบครองสิทธิ์แต่ตัวเองก็ยังครอบครองสิทธิ์นะครับแต่ทำเป็นขบวนการและที่สำคัญนะครับเมื่อมีการบุกรุกเข้าไปแล้วก็ไปทำนะครับทำเขตไว้หลังจากนั้นก็ทำเพื่อที่จะขยายต่อทำยังไงล่ะครับก็ทำเหมือนเดิมครับคือทำให้ต้นไม้แห้งตายและให้เกิดไฟไหม้พอเกิดไฟไหม้มันก็จะลุกลามก็จะขยายออกไปได้ขยายออกไปได้ขยายไปได้มันเป็นขบวนการแบบนี้หรือเปล่าการที่จะสงบเรื่องนี้ได้ก็ต้องมีวิธีเดียวก็คือว่าป่าไม้ที่มันโดนเผาโดนทำลายไปแล้วเนี่ยไม่มีการจัดสรรให้ใครทั้งนั้น นะครับแต่ทำยังไงนะครับที่จะทำให้พื้นที่ป่าเราเนี่ยกลับมาเป็นป่าอีกครั้งให้มาอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้ามันมีเงื่อนไขว่าป่าโดนทำลายป่าเสื่อมโทรมไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วไปแบ่งให้กับประชาชนปุ๊บเนี่ย มันจะมีพวกนี้พวกขบวนการเหล่านี้ถ้าเราจัดการขบวนการเหล่านี้ไม่ได้เราจัดการที่ต้นเหตุก่อนไหม หรือเราต้องจัดการกับกลุ่มคนพวกนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่พื้นที่นะครับที่ให้เป็นเกษตรกรเป็นเกษตรกรรมไปทำมาหากินแล้วไปตรวจสอบว่าพื้นที่เหล่านี้ ไม่ได้ทำเกษตรกรรม ไม่ได้เป็นเกษตรกรจริงๆนะครับไม่ได้เป็นตามวัตถุประสงค์ที่แจ้งสมมุติว่าคุณได้ที่ไปเนี่ยคุณต้องมาแจ้ง ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเช่นปลูกปาล์มปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงสาหร่ายหรืออะไรคุณต้องมาแจ้ง พอแจ้งเสร็จนะครับอาจจะทุกๆ1เดือนทุกๆ3เดือนทุกๆ6เดือนก็ได้ต้องลงไปตรวจสอบว่าเอ้ยพื้นที่เหล่านี้นะครับที่พื้นที่ที่บอกเนี่ย ว่าวัตถุประสงค์ในการประกอบอาชีพเนี่ย ทำจริงหรือเปล่าประกอบอาชีพจริงหรือเปล่า ถ้าลงไปตรวจสอบแล้วปุ๊บเฮ้ยไม่ได้เป็นตามที่แจ้ง เรียกมานะครับชี้แจงก่อนว่าเพราะอะไรนะครับและก็บอกเลยว่าสมมุติว่าคุณแจ้งครั้งแรกเนี่ยคุณแจ้งว่าเลี้ยงปลาแต่คุณไม่ได้เลี้ยงปลาแล้วคุณจะแจ้งทางอื่นคุณก็ต้องมาแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าคุณจะทำอะไร ถ้าแบบนี้มันจะเป็นการตรวจสอบได้เป็นอย่างดีหรือเปล่าแล้วมันจะทำให้วันนี้ไม่สามารถที่จะเอาที่ดินเหล่านี้ไปขายให้นายทุนและไปไอ้นี่นายทุนหรือเปล่ามันจะตัดวงจรได้หรือเปล่าและที่สำคัญสมมติว่าเราไปตรวจสอบปุ๊บเป็นโรงแรมเป็นอาคารที่พักยึดทันทีเลยใช้อำนาจของสปก.ในการยึดพื้นที่เพราะไม่เป็นตามวัตถุประสงค์นะครับไม่ใช่วันนี้ต้องไปฟ้องร้องกันต้องไปดำเนินคดีกันโอ้โหก่อสร้างมาแล้วต้องอะไรแล้วไม่ครับ นะหรือไม่งั้นถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ออกเป็นพรบออกเป็นกฎหมายออกมาเลยว่าพื้นที่สปก.ถ้าเกิดว่าพบมีการบุกรุกและไม่เป็นตามวัตถุประสงค์ให้เจ้าหน้าที่อำนาจในการยึดกลับคืนได้ทันทีโดยไม่ต้องไต่สวนโดยไม่ต้องอะไรเลย แบบนี้มันถึงจะดี มันถึงจะดีเพราะไม่เป็นวัตถุสมมุติว่าเขาให้ทำสมมติว่าเป็นบอกเป็นบ่อเลี้ยงปลานะแต่ทำเป็นโรงแรมอยู่อย่างเงี้ยอันนี้มันเห็นชัดอยู่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นวัตถุประสงค์แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่นะใช้ช่องโหว่ตรงนี้ในการไปการรังแกประชาชนมันก็ตรวจสอบได้อะไรได้อยู่แล้วถูกต้องไหมสมมุติว่าเขาบอกว่าทำนามันก็คือทำนามันก็มีนาอยู่อะไรเงี้ยมันก็ทำอะไรแต่วันนี้บอกทำนาแต่เป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักเป็นร้านอาหารเนี่ยมันเห็นได้ชัดมันคนละวัตถุประสงค์ เราต้องใช้วิธีการนี้หรือเปล่าเราต้องช่วยกันหรือเปล่าวันนี้การที่เกิดเพลิงไหม้นะแต่ละจุดเราต้องไปดูว่าเกิดจากอะไรแน่เกิดจากต้องการบุกรุกพื้นที่ต้องการครอบครองพื้นที่หรือต้องการทำลายพื้นที่เหล่านั้นกันแน่ ต้องติดตามเรื่องนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ